ทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปแล้วกะขนาดความสูง ตอนนี้พี่ได้วาดรูปพ่อพี่ไปแล้วนะ พี่ก็จะกะขนาดความสูงแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมากะขนาดความสูงของ 3 คน นะครับ ไอ้4คนนี้จะมีพี่จะออกไปว่าอยู่กับพ่อเพียงนอก ป้าหนูขอนั่งด้วยมันไม่ส่งไปว่า พี่จะวาดเป็น4คนนี้ปู่พี่แม่พี่แล้วพี่แล้วก็พ่อพี่ ไปดูตอนวาดเสร็จกันโอเคตอนนี้เราก็ได้วาดเสร็จแล้วนะครับอันนี้นะครับครั้งที่แล้วที่พี่ว่าความพี่สูง170อะไรอ่านจำผิดนะครับ ความสูงขึ้นนะอันนี้คือพ่อพี่นะครับ ที่ถ่ายคลิปพี่แล้วก็ตัดต่อคลิปปืนสูง178เซนติเมตรส่วนปู่นะครับสูง182เซนติเมตรนะครับอันนี้พี่ลองกัดขนาดความสูงน่าจะใช่ละ แม่102เซนติเมตรพี่134นะครับไปเขียนไว้แล้วจะต้องแบบต้องรีบวาดไง นี่คือ4คนนะครับที่จะมีพ่อนี่ครับพี่จะเขียนไปแล้ว พ่อความสูง178ซมนะครับ ส่วน ปู่ก็182ปู่จะตัวใหญ่ ใหญ่กำยำหน่อยนะครับ แม่ก็จะสูงประมาณ162จริงๆกลางๆผมก็จะสูงลืมเขียนซมแป๊บนึง โอเคขออภัยเสียงนะครับ แค่นี้ก็วาดเสร็จแล้วนะครับ นี่คือคนทั้งหมด ที่ผมจำได้นะครับ นี่คือทั้งหมด4คนเลยนะครับที่ ผมจะยกเป็น ทีมหลักนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเลยทำคลิปกะความสูงแทน แล้วก็อยากให้พี่ว่าความสูงของใครแล้วกะพี่ว่ารูปแล้วกะความสูงของใครเขาไม่บอกด้วยนะครับเพราะในบรรดา ตระกูลพี่มีแต่คนตัวสูง ปู่สูง182แล้วพ่อสูง178พ่อของปู่ผมน่าจะสูง186ผมต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบายแล้ว